สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี เอ ดี Group นะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนหน้านี้ทางช่องเราได้ปั่นผักแคลค่ะ ให้คุณยายทานนะคะ คุณแม่นั่นแหละค่ะ คุณแม่ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ วันนี้เรามีอีกตัวหนึ่งค่ะ มานำเสนอค่ะ เขาเรียกว่าผักจิงจูฉ่ายค่ะ นี่นะคะ ผักจิงจูฉ่ายค่ะ ผักจิงจูฉ่ายเป็นพืชท้องถิ่นของประเทศจีนทางตะวันตกนะคะ จิงจูฉ่ายจะเป็นยาค่ะ รสจะขมนิดๆแต่มีกลิ่นหอม ไม่เอา จิงจูฉ่ายเป็นสมุนไพรจีนที่นิยมใส่ในต้มเลือดหมูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะ จิงจูฉ่าย เห็นไหมคะ ทั้งหมดนี่หนึ่งกิโลกรัมนะคะ หนึ่งกิโลกรัม ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทานได้ หลายวันเลยนะคะ อันนี้เราล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาปั่นกันเลยนะคะ ตัวนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ตัดส่วนที่มันแก่ๆทิ้งไปนะคะ คือส่วนนั้นตัดทิ้งไปแล้วล่ะ อันนี้ตัดทิ้งอีกที แล้วก็มาหั่นค่ะ อันนี้เราเราล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ล้างผ่านน้ำน้ำสะอาดหลายๆครั้งนะคะ หรือบางท่านจะเอามาแช่ด้วยเบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ แช่ด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ แช่ทิ้งไว้ แต่อันเนี้ย ล้างด้วยน้ำสะอาดเฉยๆ แต่ละผ่านหลายรอบนะคะ ผักทุกชนิดนะคะ ซื้อมาเราต้องล้างหลายๆรอบ มาปั่นกันค่ะ จิงจูฉ่ายประมาณประมาณหนึ่งกำมือนะคะ แต่อันนี้มันจะเยอะกว่ากำมือนิดนึง ตอนแรกก็กะไว้หนึ่งกำมือค่ะ เด็ดไปเด็ดมาหันไปหันมา มันเลยไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าสะอาดค่ะ หรือน้ำกรองก็ได้นะคะ อันนี้เราเราใช้น้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มสะอาด สองร้อยซีซีค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร หรือสองร้อยซีซีนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ดูนะคะ ถ้ามันยังหยาบอยู่ อืมเราก็เอาให้คุณแม่ทานกันดื่มง่ายๆค่ะ เอาให้มันละเอียดกว่านี้ดีกว่าเนาะ อืม กลิ่นมาเลยค่ะ กลิ่นเหม็นเขียว กลิ่นผัก แต่คุณยายทานได้ค่ะ จริงๆนะคะ บางท่าน อาจจะทานแบบกรองกากก็ได้นะคะ เอาผ้าขาวบางกรองหรือว่าเอา กระชอนกรองนะคะ หรือว่าบางท่านทานยาก ก็อาจจะเติมเป็นพวกแตงโมหรือสับปะรดเพิ่มลงไปก็ได้นะคะ ตอนแรกอะค่ะ แต่ว่า จะกรองอะค่ะ ให้คุณยายแต่นี้ว่าคุณยายบอกว่าคุณยายจะทานทั้งกาก แต่ถามคุณยายว่า เอาแตงโมหรือว่าสับปะรดใส่เพิ่มรสชาติไหม ไม่ค่ะ คุณยายบอกว่าคุณยายขอแบบนี้เลยค่ะ คุณค่าเต็มๆค่ะ คุณยายต้องการแบบนี้เต็มๆก็เลยว่าอ่าให้อย่างนั้นได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ นี่ค่ะน้ำน้ำจิงจูฉ่าย ที่มีสารต้านมะเร็งนะคะ จริงๆตัวนี้นะคะ มันมีสรรพคุณ หลายอย่างอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะเป็นสารต้านมะเร็งอย่างเดียว มันจะมีขับลมในลำไส้ และกระเพาะอาหารด้วย ช่วยบำรุงปอดและก็ฟอกเลือดด้วยนะคะ ดับพิษและแก้อาการอักเสบ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง นี่ค่ะ ก็คือตัวนี้เลยที่แบบตั้งใจทำให้คุณแม่ทานมากๆเลย เพราะว่า มันยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะ นอกจากนี้เขายังปรับสมดุลความดันโลหิตด้วย สำหรับคุณผู้หญิงก็จะแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติด้วยนะคะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วย แล้วก็ยังรักษามาลาเรียอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะคะ ทีนี้ว่าน้ำจิงจูฉ่ายเนี่ย มันมีประโยชน์หลายอย่างถูกไหมคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีประโยชน์มันก็ย่อมมีโทษด้วย แต่จิงจูฉ่ายสำหรับโทษของจิงจูฉ่ายนี้ ถ้าดื่มมากๆนะคะ จะทำให้ความดันต่ำค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าเราควรจะดื่มแค่ไหนยังไงอยู่ในดุลพินิจพิจารณาของแต่ละท่านนะคะไม่ใช่ว่าดื่มเยอะเกินไปความดันต่ำต้องมานั่งรักษาเรื่องความดันกันอีกนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซช่องช่องเย็นให้คุณแม่ดีกว่าสักพักหนึ่งจะได้เย็นๆชื่นใจให้คุณแม่ทานนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ้าวแม่น้ำจิงจูฉ่ายมาแล้ว
อืม
ลองกินซิอร่อยไหม ดูจากสีหน้า
ดี
ดี
ไม่ไม่ขม
ไม่ขมเช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อยปากเลอะ
ไม่ขมกินได้ พอดีมันข้นไปหน่อย
ข้นไปหน่อยเหรอ
อืมมันมันไม่ไม่เป็นน้ำติด
ตากินได้เนาะ
กินได้
กับไอ้ผักแคลเมื่อวันวันก่อนที่ปั่นอะตัวไหน ตัวไหนมันมันกินยากกว่ากัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเหรอ
คล้ายๆกันไม่ขมเหมือนกัน
อ่ะ
แต่
นี่คุณอ่ะว่าไงแม่
แช่เย็นๆแล้วจะอร่อยอืม
อ่ะ นี่คุณยายเขากินแบบว่าไม่ผสมอะไรเลยนะคะปกปกติเนี่ย บางท่านเขาจะเอาสับปะรดบ้างแตงโมบ้างผสมลงไป นะคะเพื่อจะ ลดลดกลิ่นกลิ่นกลิ่นผักนะคะที่เหม็นเขียวแต่คุณยายขอทั้งกากคือเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะขอจิงจูฉ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์จะกรองให้กรองกากทิ้งคุณยายบอกไม่ต้องค่ะ คุณยายจะกินแบบนี้ ตัวนี้แม่มันยับยั้งการ การเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเลย ถึงว่าเอ่อถึงแม้ว่า เออการวินิจฉัยวินิจวิจัยเกี่ยวกับการใช้จิงจูฉ่ายรักษามะเร็งนะมันจะยังคงอยู่ในห้องทดลองอยู่ก็แล้วแต่แต่มันก็ยังมีงานวิจัยหลายชิ้นที่เขาค้นพบแล้วว่าสารที่มันอยู่ในจิงจูฉ่ายเนี่ย มันมีความสามารถ ที่จะป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้นะ แต่ว่าทั้งนี้ก็ไม่ไม่แนะนำที่แบบว่าให้หันมาแบบว่าทานสมุนไพรชนิดนี้เพื่อที่จะหวังรักษามะเร็งนะแม่ ก็คือ ควรที่จะปรึกษาแล้วก็ปรึกษาหมอพูดง่ายๆ ทานได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรารักษาเคมีอยู่รักษาอะไรอย่างนี้อยู่ปุ๊บเราจะเลิกตัวนั้นเพื่อจะมาหวังตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้รักษามันเป็นเพียงแต่ว่ายับยั้ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าให้แม่เนี่ย กินตัวเนี้ยควบคู่กับการให้เคมีต่อไป แต่ว่าทางนี้และทางนั้นคือไม่ใช่ว่าจะตะบี้ตะบันกินเยอะๆเช้ากลางวันเย็นทุกมื้อไม่ใช่นะคะ ตัวนี้อยู่ในดุลพินิจแล้วกันค่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าจะบอกว่าจะกินเช้าแก้วเย็นแก้วหรือว่าต้องกินทุกวัน บางท่านก็บอกว่าต้องกินสองเดือนสามเดือนสี่เดือนติดต่อกัน อันนี้ก็ไม่ confirm แน่นอนนะคะ ก็ลองเอาไปอยู่ในดุลพินิจพิจารณาของแต่ละท่านดูนะคะ เพียงแต่ว่าที่ให้คุณแม่ก็ทานตัวนี้คิดว่ามันไม่ไม่น่ามีผลอะไร เพราะว่ามันเป็นผักสมุนไพรของทางจีนนะคะ ซึ่งคนจีนเนี่ยเขานิยมที่จะเอามาใส่ต้มเลือดหมูอะค่ะ ต้มเลือดต้มเลือดหมูบางเจ้าอะค่ะ เขาจะใส่แต่น้อยเจ้านะคะ เน้นว่าน้อยเจ้าเพราะว่าส่วนมากเขาจะใช้เป็นผักหอมกับผักขึ้นฉ่ายมากกว่าค่ะ น้อยเจ้าที่จะใส่ตัวนี้ แต่พักหลังเนี้ยเขามานิยมตัวนี้กัน นะคะ คุณแม่ทานได้ดีใจ ลูกหลานก็ดีใจ ก็ ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ดี เอ ดี Group ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ ฝากด้วยเลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แม่กินเลย